สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งหมูน้อยอีกค่ะนี่ เมื่อวานเพิ่นก็มาจับรุ่นพี่ไปแล้ว 12 ตัวเนาะค่ะเนาะ เหลือส่ำนี้ล่ะนี่ ขายไปกับแม่กับลูกก็แปดตัว ก็ไป 12 ตัวก็เป็น 20 ตัว ก็เหลืออีก 16 ตัว นี่ซุมนี่ 16 อยู่ แต่ว่าอันออกมาใหม่อีกห้าตัว ก็เป็น 21 ตัวเนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดเป็น 21 ตัว หมูน้อยก็สิเป็น 22 ตัวกับแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง แต่ว่าขังแยกไว้แล้วค่ะ เอาไว้แต่เฮ็ดแม่พันธุ์ ทั้งหมดเหลือ 21 ตัวจ้า สำหรับที่สิขายสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ เลี้ยงไว้สงกรานต์ก็สิขาย ถ้ามันใหญ่ก่อนสงกรานต์ก็ขายก่อนสงกรานต์ แต่ก็ตั้งใจไว้ว่าสิขายสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ก็สิได้อยู่ 20,000 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ ก็เอาส่ำนี้ก็เอา ยายก็ขายดูอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันมีแนวจำเป็นต้องใช้เงินหลาย บางเทื่อก็จำเป็นมากๆ ใช้ไปมันก็บ่ใคร่เหลือ ท้อแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาว่าสิได้เก็บเงินก็บ่ได้เก็บ มันเลยท้อ สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่มีอันธุระที่จำเป็นต้องใช้ บ่ได้เกี่ยวได้ขอดกันแนวใด เพิ่นเลี้ยงเก็บเลี้ยงเก็บมันก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ายายนี่มันได้ใช้นอกประเด็น เลี้ยงหมูก็ขายหมู ก็ไถไฮ่ไถนา ไถนาหว่านข้าว ขายบัดนี้ก็เกี่ยวข้าว ขายบัดหนึ่งก็ขายไถนา แล้วก็ไถหว่าน ซื้อข้าวปลูก ซื้อข้าวปลูกก็ซื้อปุ๋ยหว่าน คันบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ซื้อรถเกี่ยวเด้ค่ะ รถเกี่ยว โอ้ หลายอย่างหลายแนว ปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกจ้า ใส่อันขี้หมู ถ้าปีใดใส่ปุ๋ยก็ซื้อปุ๋ย มันก็เลี้ยงหมูเนี่ยมันก็ลดภาระให้เฮาได้หลายอย่าง ได้จ่ายอันนั้นจ่ายอันนี้ให้เฮา แต่มันเมื่อยแหมค่ะ มันบ่เห็นเงินแล้วก็เมื่อย ขายได้เงินก้อนก็ไปเฮ็ดตุบนั่นก็ไปตุบนี่ เมื่อยตัวบัดนี้ มันบ่เห็นเงินเนาะ ผู้เฒ่า หมดกำลังใจ <laughs> อยากได้ใจอ่าน อ้าว ได้ 20,000 สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ได้เฮ็ดจ้อย มีธุระต้องไป มีแนวต้องใช้ โอ้ย มันบ่ได้คือเฮาคิด เฮาตั้งใจไว้ก็บ่ได้คือเฮาคิดซะแล้ว พุ้น จักก็พากันกินอีหยังเลยค่ะพุ้น มันคักนะ หมูน้อยเบิ่ง มันแท้ลูก พากันเฮ็ดอีหยัง ดุดหาหยังน้อ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นพากันดุด โอ้ย ยายมานั่งบักเป็นชั่วโมงเด้ค่ะ ค่อยลงมาหายายนี่ ยายก็มานั่งเบิ่งนกเบิ่งหนู เบิ่งผักบุ้ง เบิ่งปลาบ่อนหั่นน่ะ เอาไปเอามาเพิ่นว่ายายลงมานั่งเล่น เพิ่นเลยลงมานำ ถ้าสิย่างงกๆ มาถ่ายเลยนี่ แล่นจั่นไปหาแม่เบิดแล้ว ยายมานั่งเล่นเซย มาดมๆ ยายเลยลงไปเลย ตัวนั้นมากะดม ตัวนี้มากะดม บ่เป็นพิษเป็นภัย ข้อยก็สิลงไปละเด้อบัดนี้ พุ้น กินผักโป่งเด้น่ะ น้อยๆ นั่น ออกบ่ทันโดนเด้นั่น เก่งแล้วเด้นั่น ออกคราวเดียวลอยแม่ออกมาแล้วนี่ น้อยๆ แน่ๆ นั่น เลี้ยงกะม่วนอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าขายแล้วบ่เห็นเงิน บ่แม่นไปซื้อฮำเด้ เอาไปใช้นอกประเด็นทางอื่น ธุระจำเป็นแนวอื่นพุ้นน่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนี่ คนอื่นยุ่งคือครอบครัวยายบ่ค่ะ ยุ่งยุ่งครอบครัวยายนี่ ยุ่งนำลูกนำเต้า ยุ่งจอกหลอก ยุ่งแกกแหลก โอ้ย เว้าไปกะนายเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเขาเลี้ยงลูกได้สำบายก็สำบาย สำบาย สำหรับยายนี่ หนักใจฮอดมื้อตายแล้วเบิ่งทรง บ่อยากเว้าดอก รอเบิ่งให้เขาคิดได้เองเบิ่ง เว้าไปก็สาวใส่ให้กากิน แต่ว่าคนเฮาคันเฮ็ดความผิดให้คิดได้ แม่นบ่ค่ะ โอ้ ยายก็รู้สึกว่าท้อแท้แล้วจ้ะ ใจลางเทื่ออยากไปหาไปบวช เทศน์บ่เป็นเนาะค่ะ <laughs> เมื่อย คนเฒ่าส่ำนี้ คันเฮ็ดแล้วมีกำลังใจบ่ไคแน่ มันเฮ็ดบ่มีกำลังใจ เงินสิอยู่นำบ่พอคาวก็ไปลิบไปลิบ แม้แต่ซื้อฮำบางเทื่อก็ได้ บ่ได้เอาเงินหมูแหมค่ะ ขายหมูแล้วก็ไปเฮ็ดแนวอื่น ซื้อฮำก็ต้องเอาเงินผู้สูงอายุมาซื้อฮำให้หมูลางเทื่อ คันแม่นยายบ่ได้ใช้ไปแนวอื่น ยายบ่อึดเงินดอก ใช้นอกประเด็นจากค่ะ หมูนี่มันมีประโยชน์คือซอยเฮา เวลาเฮาอึดเงินอึดทองอึดหยัง บ่มีเงินปึ๊บ ขายได้เงินหมื่น ขาดเงินขาดมือปึ๊บ ก็ขายได้เงินหมื่น มันก็ดีเด้อค่ะ อย่างบ่ได้ก็ 9,000 8,000 ก็ว่าไป แต่ว่าหมื่นกว่าบาทนี่มันก็ได้บ่อยๆ ล่ะค่ะ แต่ว่าหั่น 20,000 ก็มี แต่ว่าต่อไปนี่ก็สิบ่ได้ฮอด 20,000 ดอก หมูยายก็น้อยลงแล้วเนาะค่ะ มีเหลือ 11 แม่เดี๋ยวนี้ กับเลี้ยงตัวน้อยไปตัวหนึ่งก็สิ 12 มันก็คันน้อยลงมันก็บ่ได้หลาย คันเลี้ยงหลายมันก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่พันธุ์เพิ่นหลาย ลูกเพิ่นก็ต้องหลาย อันนี้แม่เพิ่นถอยลงแล้วเนาะค่ะ ยายก็ขายออกเรื่อยๆ มันท้อแหมค่ะ มันเมื่อยคนเฒ่า คือว่าล่ะเนาะ คันเลี้ยงเห็นเงินเห็นทองเป็นกอบเป็นกำกับมัน เงินบายเข้ามาปั๊บ มันมีธุระต้องใช้โลด คนจอบถ้าใช้ก็จอบจอบเนาะค่ะ เว้าแล้วก็สิว่ายายจ่ม ยายหนหวย ยายบ่มีบ่อนระบายก็มาระบายให้หมู่ฟังนี่ล่ะ แต่เฮาขายของได้ปั๊บ มันมีธุระจำเป็นเลย อันผู้จอบเบิ่งก็ได้ อย่าสู่จำเป็นหลายเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจผู้เฒ่าแหน่ เห็นแต่ว่าก็ได้ เงาะก็ป้อนหลาย เงาะก็บ่มีกำลังใจที่สิเฮ็ดสิสร้าง เฒ่าปานนี้ล่ะ เว้าแล้วก็มาจ่มให้หมู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปเบิ่งหมูน้อยไป ฟังยายจ่มไป ลางคนก็สิว่ายายขายหมูดูๆ เอาเงินไปไส ไปนำลูกนำเต้า เพื่อนๆ เคยมีลูกมีเต้าบ่ มีลูกแอ่วดีบ่ ลูกแอ่วก็มีเด้จ้ะ ลูกขี้แอ่ว ลูกขี้อึด อึดเบิดปีเบิดชาติ แต่ว่าเฮานั่นบ่ขี้อึดดอก ลูกเป็นหยังมันบริหารจัดการครอบครัวเป็นมันอึดกันเถาะ โอ้ สอนบ่ได้ดอกค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ยายก็มาเว้า บางเทื่อก็มันก็ไร้สาระอยู่ อันหมู่เป็นประโยชน์ก็มี หมู่ไร้สาระก็มี ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อบัดนี้